ข้อควรรู้ก่อนผิดหวังหลังซื้อ iPad mini หก นะครับ เดี๋ยววันนี้เราคุยกันเรื่องนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรที่คุณน่าจะรู้ไว้ก่อนที่คุณจะซื้อ iPad mini หก บ้างครับ มันมีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่คุณควรจะรู้ไว้ก่อนที่คุณจะซื้อ iPad mini หก นะครับ เพราะว่าจุดเล็กๆน้อยๆนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำใจไม่ได้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามีคนที่ซื้อ iPad mini หก มาแล้วเอาไปคืน เพราะจุดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราคุยกันเรื่องนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ แนะนำตัวนิดนึงผมชื่อบัตเรียกว่าบัดดี้ก็ได้นะครับทำวิดีโอ production ที่อเมริกามา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็มีช่อง Buddy Creation เนี่ยนะครับทำรีวิวโดยเฉพาะ Product Apple นะครับ ถ้าใครที่ชอบเรื่องพวกนี้ชอบวิดีโอ production ชอบเกี่ยวกับการถ่ายไม่ว่าจะเป็นมือถือกล้องเล็กกล้องใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ Subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ เรามีวิดีโอคลิปมาแชร์กันเรื่อยๆนะครับ เข้าไปดูใน playlist ได้นะครับอ่าวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง iPad mini หก นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอสรุปรวมสั้นๆ เรื่องของ iPad mini หก ก่อนว่าทำไมมันเป็นที่ popular มาก เป็นที่พูดถึงมาก เป็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เนื่องจากว่า iPad mini หก เนี่ยนะครับ มันเป็น iPad ที่มีดีไซน์ใหม่นะครับสำหรับ iPad mini เลยเป็นตัวแรกที่เพิ่งออกมาเลยนะครับ แล้วเจ้าดีไซน์ใหม่ของมันเนี่ยมันก็คือเหมือนย่อเอา iPad Pro นะครับ หรือ iPad Air เนี่ย shrink ลงมาให้มันเล็กลงมา ให้มันเป็นไซส์มินิตามชื่อของมันเลยนะครับ ยู เอส บี ซี port ก็มีนะครับ ที่คุณสามารถจะต่อชาร์จ หรือว่าต่อฮาร์ดไดรฟ์ต่ออะไรข้างนอก แล้วว่าความเร็วมันจะแบบได้speed ที่มันเร็วมากเหมือนรุ่นพี่มันอย่างพวก iPad Pro อะไรพวกนี้เลยนะครับ ชิปก็เป็นชิปตัวใหม่นะฮะเป็น เอ สิบห้า ชิปนะครับ เรื่องกล้องนะครับก็ สิบสอง เมกะพิกเซล wide camera เลยนะครับ แล้วถ่ายใน low light ได้นะครับ ก็คือได้ถึง เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ซึ่งถ่ายในที่มืดได้ดีมากด้วยนะครับ แล้วก็เป็น digital zoom นะครับ ได้ถึง ห้า เท่าตัวนะครับ วิดีโอสามารถถ่ายได้ สี่ เค หกสิบ frame per second เลยนะครับ และที่โดดเด่นก็คือกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ยได้ถึง สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับ เป็น Ultra Wide นะครับ camera เลยนะครับ ก็คือเป็น Ultra Wide Front Camera นี่คือแบบว่าสุดยอดมากๆนะครับ แต่ว่ายังเป็น เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ก็คือว่าตัวนี้มันจะเหมาะกับ Center Stage นะครับ ในโหมดที่เอ่อ Apple มีมาให้นะครับ ซึ่ง ตัว Center Stage นะครับ มันจะมีในเฉพาะรุ่นที่เป็น iPad Pro นะครับ iPad Gen เก้า แล้วก็ iPad mini หก เท่านั้นนะครับ iPad Air ยังไม่มีเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะทำหน้าที่แบบตามตามคุณเวลาคุณ FaceTime เวลาคุณ Zoom ประชุมหรือว่าเรียนหนังสืออะไรพวกนี้ตัวนี้มันจะตามคอยซูมหน้าคุณคอยไม่ใช่ซูมคือคอยโฟกัสหน้าคุณคอยแพนซ้ายขวาเวลาคุณเดินไปซ้ายเวลาเดินไปขวาอะไรพวกนี้ตัวนี้มันจะเหมาะมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักเรียนนักศึกษาอะไรพวกนี้นะครับหรือคนที่ทำงานแล้วต้องมีการประชุมออนไลน์อะไรบ่อยๆตัวนี้นะครับเหมาะมากซึ่งมันมีใน iPad mini หก ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้ว iPad mini หก นี้นะครับลำโพงนะครับก็ตอนนี้ก็เป็น Stereo Speaker แล้วนะครับคือเวลาคุณวางแนวนอนนะครับคุณสามารถจะได้ยินเสียงเป็นสเตอริโอทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแล้วแน่นอนที่สุดนะครับความเร็วนะครับก็จะต้องเป็น ไฟว์ จี แล้วนะครับแล้วก็เป็น Touch ไอ ดี นะครับสกรีนนะครับก็เป็น แอล ซี ดี Screen นะครับแต่ว่า ตัวนี้แหละครับเป็นตัวจุดที่ คุณควรจะต้อง ทบทวนนะครับก็คือว่าเป็นปัญหาของเจ้า iPad mini หก ตัวนี้นั่นเองก็คือว่า หน้าจอยังเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ อยู่ ถ้าหน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วเวลาเราอยู่แบบ iPad ตัวใหญ่อะไรพวกนี้บางทีเราจะไม่รู้สึกอะไร แต่พอมาเป็นที่ mini หก ปุ๊บเนี่ยเขาจะเรียกว่ามี เอ่อ Jelly Scroll Effect เวลาคุณเลื่อน เลื่อนตัวหนังสือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณอ่านข่าวหรืออ่านอะไรที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยพอเลื่อนปุ๊บเนี่ยตัวหนังสือมันจะเบลอ มันจะไม่ติดนิ้ว มันจะไม่คมชัดอะไรพวกนี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่บางคนรับไม่ได้นะ บางคนจะรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ชัดมันเบลอแล้วแบบซื้อ iPad ตัวใหม่มาอะไรพวกนี้นะครับ และอีกข้อหนึ่งนะฮะข้อเสียของมันนะครับที่คุณควรจะรู้ไว้ก็คือว่า หลายคนนะครับที่เจอมาก็คือ iPad mini หก เนี่ย มันไม่สามารถที่จะซูมอะไรได้ คือมันเหมือนกับคุณเอา iPad Pro เนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ยหน้าจอมันเนี่ยที่มีขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ของ iPad Pro เนี่ยย่อลงมาให้เป็น iPad mini เพราะฉะนั้นตัวหนังสือหรือว่าแอปหรือว่าไซส์อะไรพวกนี้มันโดนย่อลงมาหมดเลย แปลว่าการทำงานของคุณเนี่ย จะลำบากขึ้นละ เพราะมันจะเล็กลง จะอ่านมันก็จะเล็กลง จะกดปุ่มจะอะไรต่ออะไรพวกนี้จะพิมพ์จะอะไรมันจะกลายเป็นเล็กลงหมด ผมเข้าใจนะว่ามันคือ iPad mini ไง มันย่อลงมา แต่ว่ามันก็ควรที่จะทำเหมือน iPhone ใช่ไหมครับ ก็คือ iPhone เนี่ยมันโหมดมีโหมดที่ซูมนะฮะ ถ้าใครที่แบบตาไม่ดีหรือไม่ถนัดเนี่ย อยากขยายให้ใหญ่เนี่ยคุณก็สามารถจะซูมได้ตัวที่เป็นโลโก้ของแอปอะไรพวกนี้มันก็จะขยายใหญ่ได้ แต่ iPad mini หก เนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ คือมันย่อลงมาเลยมันค้างเลย มันอยู่แค่นั้นเลย ก็คิดว่าอาจจะเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์หรือว่าหรือว่า โอ เอส ของใหม่ของ Apple ก็ยังไม่ทราบนะฮะ ในณวันนี้นะ มันยังซูมขยายขึ้นมาไม่ได้ ในอนาคต Apple อาจจะ improve ตัวนี้แล้วขยายขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ณวันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยรับตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่า อ่านไม่ออกแล้ว ตัวเล็กเกินไปละ กดปุ่มไม่สะดวกละ นิ้วใหญ่บางคนตัวใหญ่นิ้วใหญ่อย่างเงี้ย แบบกดแล้วมันจะแบบเริ่ม เริ่มใช้งานไม่สะดวกเวลาเวลาใช้งานจริงนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆของ iPad mini หก เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยอย่างที่บอกมารวบรัดอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยคือมันแจ๋วมากมันดูมันดีอ่ะมันน่าใช้มากเลยอ่ะรูปลักษณ์อะไรเทคโนโลยีอะไรทุกอย่างมันโดนย่อลงมาอย่างนี้หมด แต่มาติดอยู่แค่ สองสาม เรื่องตรงนี้เอง ตรง Jelly Effect ตรงแบบไซส์ที่มันตัวแอปตัวหนังสืออะไรที่มันไม่สามารถจะซูมให้มันแบบขยายใหญ่ขึ้นได้พวกนี้นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะฮะในสิ่งที่คุณควรจะรู้ไว้ แต่ว่าบางคนมีคนที่รู้จักที่บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขามาก แล้วก็เพิ่งสั่งมาได้มาปุ๊บก็ต้องเอาไปคืนละอะไรแบบนี้เพราะเรื่องแค่นี้ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ คุณรับได้รับไม่ได้คุณโอเคหรือไม่โอเคก็ก็เป็นเรื่องของคุณเลยนะครับ แต่ถามผมส่วนตัวผมชอบนะ ถ้าเป็นผมถ้าจะซื้อมาใช้ผมผมก็โอเคนะ <laughs> อาจจะอ่านยากหน่อยนึงอาจจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเออมันก็แจ๋วดีมันเล็กๆสะดวกพกพาก็น่าใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้ ถ้าคุณชอบนะครับ Subscribe ไปด้วย คอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามานะครับ อยากรู้เรื่องอะไรนะครับ หรือคุณมีความคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.